สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ปีเตอร์ D.I.Y นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา DIY นะครับ ที่ฉีดน้ำฝนนะครับ แบบ2รูแบบที่เป็นละอองนะครับ ตัวฉีดน้ำฝนนะครับ ของเดิมนะครับ เป็นของติดรถนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมา DIY นะครับ ผมก็สั่งซื้อมาจากช็อปออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งตะกร้าไว้ด้านล่างเลยนะครับ ลองหากันดูได้นะครับ เป็นหัวฉีดแบบนี้นะครับ ของเดิมมันจะเป็นแบบ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มันไม่ได้เจาะฝากระโปรงนะครับ ที่เป็นตัวหนีบนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้มาก็ตัวแยกนะครับ ตัวแยกน้ำนะครับ แล้วก็สายท่อนะครับ สายท่อกับหัวฉีด2หัว นะครับ ตัวนี้ผม ดูแล้วนะน่าจะโอเคนะครับ ข้างในนะมีรูเล็กๆสามารถตั้งให้ขึ้นบนลงล่างได้นะครับ ปรับหัวได้นะครับ ทีนี้วิธีการติดนะครับ ก็ของเดิมนะครับมันโตโยต้านะครับ ตัวนี้นะครับ ของเดิมมันไว้เหน็บไว้อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ เป็นขาเหน็บไว้ เห็นไหมครับ เป็นขาหนีบนะครับเหน็บไว้แบบนี้นะครับ อันนี้มันถอดได้นะครับ แต่มันไม่ได้เจาะทะลุขึ้นไปข้างบนนะครับ ซ้ายขวา ทีนี้ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามันออกไม่เป็นละอองนะครับ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันไม่เป็นละออง เดี๋ยวผมจะเอามาแปะติดกับที่รูเดิมนะครับ ที่รูเดิมจากด้านล่าง แต่ผมต้องเจาะนะครับ เจาะหัวมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะได้ฉีดกระจกได้ทั้งสองข้างนะครับ วิธีหาก็ตำแหน่งเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิม ตำแหน่งจากตรงนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะวายสายใหม่ นะครับ วายสายก็ของเดิมก็เข้าไปในรูนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เราจะก็หาตำแหน่งให้มันตรงที่รูนะครับ มันจะง่ายนะครับ เจาะจากล่างขึ้นไปก่อนนะครับนำโดยสว่านนะครับ เบอร์เล็กไปก่อน แล้วก็ดูขนาดเบอร์เท่ากัน นะครับ ให้เท่ากับแกนในนะครับ พอได้รูจากด้านล่างแทงขึ้นไปนะครับ ก็เจาะจากด้านบนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะได้ไม่ทำลายเนื้อสีนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ตอนเจาะลงล่างก็หาผ้าเทปกาวก็ได้นะครับ แปะไว้ก่อนแล้วก็เจาะรูตามลงมานะครับ แล้วเราก็วายสายนะครับ วายสายตามแนวนี้ด้านในนะครับ วางเข้าที่เดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลงมาอยู่ตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็ใส่ท่อแยกให้มันด้วยนะครับ เรียบร้อย นะครับ นี่ครับตำแหน่งที่ผมจะวาง นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตามตำแหน่งเดิมนะครับ1จุดแล้วก็2จุดนะครับ พอฉีดก็ขึ้นหน้าปัดเลยนะครับ มันจะได้ทำงานสะดวก นะครับ ก็เดี๋ยวก็ผมก็ต้องปลดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ของใครที่เป็น Toyota Altis นะครับ อาจจะคล้ายๆกันหลายตัวนะครับ ก็ลองดูนะครับ จะใส่ ไว้ตัวเดียวก็ได้นะครับ หรือว่า2ตัวตามของเดิมก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เป็นแบบกิ๊บล็อกนะครับ ผมก็ดึงกิ๊บล็อกออกมา เห็นไหมครับ ผมว่าเดี๋ยวเจาะ เอาสว่านเบอร์เล็กเจาะนำขึ้นไปก่อน พอทะลุไปด้านบนก็ผ้าเทปปิดนะครับ แล้วก็เอาดอกใหญ่เจาะลงมาข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมทำวิธี การเจาะ ก่อนนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็เจาะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้หนึ่งรูนะครับเจาะไว้เข้าตรงกลางเลยนะครับเล็งให้เข้าตรงกลาง เล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับอยู่ปริมาณให้รูมันเท่าตรงกลางนะครับจากของเดิมคำนวณนะครับคำนวณ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับมันอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ เจาะมาเป็น2รูนะครับ อย่าลืมนะครับก็เอาซอก็ได้นะครับ เจาะ นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ติดผ้าเทปนะครับจริงๆมันต้องติดผ้าเทปด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับโดยรวมสวยนะครับ โดยรวมออกมาสวย เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปดู นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ใส่ไปนะครับมันจะได้พอดีเลย เห็นไหมครับเข้ากันได้พอดี นะครับเดี๋ยวพอผมหมุนเกลียวด้านนี้ออกนะครับ ตรงนี้ออกพอหมุนเกลียวออกให้เหลือแต่ตัวของมันก็เข้าไปได้สนิทนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาให้ดู นี่นะครับแกะออกมาเป็นแบบนี้แล้ว นะครับพอใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมครับแล้วก็เอา ฝาลงล่างนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับก็ยึดแน่นได้เลย นะครับก็ทั้งสองตัวนะครับทำเหมือนกัน เห็นไหมครับเจาะ โดยรวมเสมอนะครับ ทีนี้เราก็ที่เหลือก็ตั้งหัวนะครับว่าจะเอาน้ำฉีดประมาณไหน นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะขอใช้ท่อเดิมนะครับท่อเดิม ของเดิมมันมีอยู่ ของเดิมมันยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังสภาพยังสมบูรณ์นะครับ ก็ใช้เส้นเดิมเลยนะครับเปลี่ยนแต่ว่าหรือจากแต่ของเก่าออกนะครับใส่ตัวใหม่ไปนะครับเดี๋ยวผมจะใส่แล้วก็ล็อกไว้แล้วก็แป๊บกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่ไปก็ท่อยางอยู่ประมาณนี้นะครับทีแรกว่าจะยัดไว้ข้างใน นะครับแต่ก็เปลี่ยนใจนะครับเพราะว่าตามหน้างานนะครับมันยัดข้างใน มันไม่ได้นะครับต้องไว้ข้างนอกนะครับให้ แป๊บมันอยู่ประมาณนี้เลยนะท่อยางนะครับ ก็ที่เหลือก็หาอะไรผูกๆเอาไว้นะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมมีท่อยางที่แยกมาเส้นหนึ่ง นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวผมก็ให้มันอยู่แบบนี้นะครับ เพื่อจะพาไปล็อกเอาไว้นะครับตรงนี้ก็หาที่ล็อก นี่ไปเหมือนเดิมนะครับ นี่มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่หัวไปเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ฝั่งนู้นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สวยอยู่ นะครับสวยอยู่ นะครับยังไงหัวมันก็ปรับได้นะครับซ้ายขวาก็ได้นะครับหรือว่า จะง้างปลายหัวให้ขึ้นบนลงล่างได้พอปิดฝากระโปรงมันก็ต้องทดสอบกันดูว่าได้พอดีนะครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็ใส่ตัวเมียเข้าไปด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ด้านหลังไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวใส่แป๊บดูก็เป็นที่น่าจะเรียบร้อยนะครับ ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ อยู่อย่างนี้เลยด้านล่าง เห็นไหมครับ ติดกับของเดิมทั้งสองข้างนะครับ เนี่ยก็มีสายวายแยกตรงนี้นะครับท่อแยก นะครับตัดเป็นสามเหลี่ยมนะครับก็ออกมาแบบนี้เลย และเดี๋ยวเราต้องมา ลองทดสอบกันดูนะครับ ว่าจะใช้ได้ ดีหรือไม่นะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง ปิดฝา ไว้ก่อน นี่นะครับก็ อยู่แนวประมาณนี้นะครับ นะครับหน้าตาสวยงดงามนะครับอยู่ประมาณนี้เลย นะครับใส่ฝากระโปรงให้เรียบร้อยนะครับตั้งให้มันตรง นะครับ เดี๋ยวถ้ามันได้ผลยังไงนะครับเราก็ ค่อยปรับแต่งหัวได้นะครับหัวนี้นะครับงัดขึ้นงัดลงได้ นะครับตามสเปคนะครับเพราะว่า ลองใช้ดูนะครับ นะครับเดี๋ยวลองดูก่อน ว่าจะใช้ ออกประมาณไหนนะครับก็ใช้ไปตั้งไปนะครับ นี่นะครับรู้สึกว่ามันจะต่ำนะครับ ออกต่ำไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมต้องปรับหัวก่อน นะครับ ปรับให้มันเชิดขึ้นก่อน แต่หัวมันออกมาดีนะครับแต่ว่าต้องปรับให้มันเชิดขึ้น นิดนึงนะพี่ๆก็เพื่อนๆก็ลองตั้งกันดูนะครับ นี่นะครับให้อยู่ประมาณนี้ลองดู นะครับ นี่นะประมาณนี้ลองดู แล้วก็ฝั่งนี้ เราก็ทำกันเองได้ง่ายๆนะครับปรับหัว นะครับ อยู่ประมาณนี้ผมจะดันขึ้นมาสุดเลยนะครับเพื่อจะลองดู นี่นะครับ ก็ประมาณโอเคนะประมาณนี้นะครับมันก็ ขึ้นสวยอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะแยกอีกนิดนึงนะครับ แยกออก ก็ประมาณนี้นะครับโดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆลองไปตั้งกันดูนะหัวฉีดนะครับ อยู่ประมาณนี้เลยนะครับสวยงามนะครับโอเคนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องปีเตอร์ D.I.Y นะครับทำได้กับรถทุกรุ่นนะครับที่ DIY ขึ้นมานะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย